ครับผม อ่า ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับบอน นะครับผมบอน ชนิดที่ หาจับต้องกันยากนะครับเพื่อนๆหาจับต้องกันยากนะฮะ และเป็นราคาที่ สูงลิ่วนะครับผม นะฮะ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้เป็น บอนหูช้างนะครับเพื่อนๆด่างเหลืองนะครับ ของนายทิเทียนนะครับเพื่อนๆ อ่าเออเออเนี่ยครับผม ก็ก็เกือบ เกือบจะฝ่ามือแล้ว นะครับผม นะฮะอันนี้เป็นบอนหูช้าง ด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆที่ ที่วงการไม้ประดับและ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับผมที่เล่นเกี่ยวกับไม้ประดับ เสาะหานะครับเพื่อนๆนะฮะส่วนใหญ่จะเป็น ด่างขาวนะครับเพื่อนๆด่างขาวก็เดี๋ยวมาครับไม่มีปัญหา ด่างขาวนะครับผมราคา ห้าหมื่น อัพเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ผมสั่ง กล้วยอินโดไว้อีกนะครับผม ประมาณห้าสายพันธุ์นะครับผม สี่ถึงห้า สายพันธุ์ที่หายากนะครับเพื่อนๆอันนี้นายทิเทียนมาให้เพื่อนๆชมนะครับผม บอนหูช้าง ด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับด่างไปแล้ว นะครับ ครับผมก็คนก็จองไปหลายคนแล้วนะครับคนจองไปหลายคนแล้ว ครับผม นี่ อ่าเป็นไง ครับอันนี้ไม่ออกนะเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ใบนี้จะธรรมดา เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าถ้าเขาเป็นกอใหญ่นะครับเพื่อนๆถ้าเขาเป็นกอใหญ่เนี่ย อ่าพูดง่ายๆแต่ละใบเนี่ยจะออกมาเหลืองกับเขียวสลับกันนะครับ จะเป็นหูช้าง บอนหูช้างด่างเหลืองนะครับเพื่อนๆนะฮะ ซึ่งมีราคาแพงมากนะครับเพื่อนๆนะฮะเนี่ยผมให้ดู เอ่ออันนี้น่าจะอายุประมาณเอ่อ สี่ถึงห้าเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเออ เห็นไหมครับสวยกริบเลยใบนี่เห็นไหม เห็นไหมบอนเห็นไหมครับ ความด่างเขียวกับเขียวกับเหลืองมันจะปนกันเห็นไหมครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆดูอ๋อเป็นไง เห็นไหม เห็นไหม ด่างยันข้างล่างเลยเพื่อนๆเห็นไหม ครับผมครั้งที่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับบอนกระดาษนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม แต่อันนี้จะเป็นบอนหูช้างนะครับบอนหูช้าง บอนหูช้าง ด่างเหลืองครับเพื่อนๆอันนี้คือพูดง่ายๆวงการใน ในไม้ไม้ประดับนะครับคือหา หาจับกันมากนะครับตัวนี้ <laughs> ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับอันนี้คือ คือใครอ่าอ่าคนที่แบบคุณลุงหรือว่าคุณป้านะครับผมที่เขาแบบเพาะพันธุ์แล้วก็เขาแยกหน่อออกมานะครับผม นะฮะขยายพันธุ์เนี่ยเขา พอที่จะมีเยอะอะไรแบบนี้เขาก็แบ่ง มามาให้เราไปไปดูแลต่อนะครับผมเพื่อนๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมก็เตรียม คือพูดง่ายว่าลงสวนนะเพื่อนๆนะฮะลงสวนใหญ่อะครับผมนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าลูกมันออกมาเยอะแล้ว อ่าท่านไหนสนใจ นะฮะหรือว่าใครชอบวงการไม้ประดับไม้ด่างก็ ติดต่อนายทิเทียนได้นะครับเพื่อนๆนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมลง ผมลงสวนใหญ่นะครับเพื่อนๆสวนใหญ่นะครับผมก็คิดว่าน่าจะ น่าน่าจะน่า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 จะ อ่า ประเมินไม่ถูกนะครับเพื่อนๆนะครับผม นะฮะเป็นสวนใหญ่นะครับเพื่อนๆ ติดริมแม่น้ำนะครับ นะฮะ ยังไงถ้าอนาคตมันใหญ่แล้วใครสนใจลูกมันนะฮะ นะฮะหรือหน่อมันก็ ทักทายผมมาได้นะครับเพื่อนๆมาเที่ยวหากันได้ มาเที่ยวบ้านผมได้ครับผม นะฮะมานั่งเล่นกินกาแฟกาแฟกลางเต็นท์ได้ครับผม เนื้อที่เยอะครับผม หลายหลายเอเคอร์ครับผม นะครับ ต้น บอนหูช้างด่างเหลือง ครับผมรายงานตัว